ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลคริสตัล พาเลซพบลิเวอร์พูลวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเก็บไปแล้ว สิบห้า แต้มจาก หก นัดแรกมีคิวเยือนคริสตัล พาเลซที่ยังไม่ชนะใคร พร้อมด้วยสถิติขี่มิดบุกเฮถึง แปดจาก เก้า หนหลัง เสมอ หนึ่ง พรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัล พาเลซปะทะลิเวอร์พูล เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง สนามเซลเฮิร์ตพาร์ค คริสตัล พาเลซ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ยังคงไร้ชาดี้ ดิอาด คริส ริชาร์ด สองกองหลังบาดเจ็บ ขณะที่เทปโบชโรบา ตัวยืมจากเชลซีฟิตพร้อมประเดิม แต่เชื่อว่าน่าจะใช้เจฟเฟอร์สันเลอร์มามิดฟิลด์ทีมชาติโคลอมเบียเล่นเซนเตอร์แบ็กต่อไปร่วมกับมาร์คเกฮีและมักซองลาครัวส่วนร็อบโฮลดิ้งอดีตแนวรับอาร์เซนอลหลุดทีมท่ามกลางข่าวขัดแย้งกับกุนซือ นอกนั้นได้มาตุสฟานซ่าปีกบราซิเลียนคืนความฟิตลุ้นมีส่วนร่วม โดยสามประสานแดนหน้ายังคงเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียสมาชิกใหม่จากรั้วปืนโต ประสานงานชองฟิลิปมาเตต้าและเอบริซี่เอเซ ลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ สล็อตขาดแค่ฮาวิเอลเลียตกองกลางตัวรุกกระดูกเท้าแตกระหว่างช่วยทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนก่อน ทั้งยังรอเช็คฟิตเฟเดริโกเคียซ่าปีกอิตาเลียนสมาชิกใหม่ แต่ต่อให้หายทันคงแค่นั่งสำรองอยู่ดี ที่เหลือพร้อมจัดเต็มที่เพื่อรักษาจ่าฝูงก่อนเบรกทีมชาติ นำโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำเกมรุกเคียงข้างโดมินิกโซโบสไล ลุยส์ ดิอาซ และหน้าเป้าดิโก้โชต้าคัมแบ็กแทนที่ดาร์วิน นูนเญซ ซึ่งได้ออกสตาร์ทในแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านอัดโบโลญญาเมื่อกลางสัปดาห์ คู่มิดฟิลด์ยังเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับไรอันกราเฟนแบกเช่นเดียวกับแนวรับมีกัปตันเฟอร์กิลฟานไดเป็นเสาหลักเช่นเคย นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม คริสตัล พาเลซ สาม สี่ สาม ดีนเฮนเดอร์สัน เจฟเฟอร์สัน เลอมา มาร์คเกฮี มักซองลาครัว ดาเนียล มุนยอส อดัม วอร์ตัน ไดจิ คามาดะ ไทริก มิเชล เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ชองฟิลิป มาเตต้า เอบริซี่ เอเซ ลิเวอร์พูล สี่ สอง สาม หนึ่ง อลิสซอน เบเกอร์ เชน อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดแอนดรู โรเบร์ตสัน อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนแบก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โดมินิก โซโบสไล หลุยส์ ดิอาซ ดิโอโก โชตา ความน่าจะเป็นของเกม เจอกันล่าสุดจริงๆเป็นพาเลซบุกชนะถึงแอนฟิลด์ แต่นาทีนี้ผลงานรวดมหาราชยังไร้ชัยไม่พอ แถมเสียประตูแทบทุกนัด มาเจอกับหงส์แดงที่กำลังคึกคักความมั่นใจมาเต็ม หน้าบทชนะหนาวต่ออีกยาวๆก่อนเบรกทีมชาติ ผลการแข่งขันที่คาดคริสตัล พาเลซแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อสอง ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานการให้สัมภาษณ์อาร์เนอร์อัปเดตความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลก่อนเกมเยือนคริสตัล พาเลซในวันนี้ อาการบาดเจ็บของเฟเดริโก เคียซ่าเขาไม่ได้ฝึกซ้อมเลยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เราต้องรอและดูว่าเขาสามารถฝึกซ้อมกับทีมได้ในวันนี้ได้หรือไม่ เขาเข้ามาวันนี้เพื่อดูว่าเขาจะซ้อมได้หรือไม่ และถ้าเขาทำได้ ผมยังต้องตัดสินใจอยู่ เพราะเราเลือกได้เพียง ยี่สิบ คนในทีม และเขาไม่ได้ซ้อมมาหลายวันแล้ว ก่อนอื่นเลยเราต้องรอและดูว่าเขาจะสามารถฝึกซ้อมได้หรือไม่ และหากเขาสามารถทำได้เราก็จะตัดสินใจว่าจะพาเขาลงเล่นหรือไม่ส่วนคนอื่นๆ พวกเขาสบายดี ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมนะเท่าที่ผมรู้ กับความคืบหน้าในการต่อสัญญาของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แน่นอนว่าผมคิดว่ามันจะเป็นคำตอบที่น่าเบื่อเหมือนเดิมสำหรับพวกคุณ หากคุณถามผมในคำถามแบบนี้ทุกๆ สองหรือสามวัน คุณก็จะยังคงได้คำตอบที่น่าเบื่อเหมือนเดิมจากผม คุณค่อยมาถามผมอีกทีหลังจากเบรกทีมชาติแล้วกันนะ กับสถานการณ์ของดาร์วิน นูนเญซในเวลานี้ เราพยายามหาทางอื่นเพื่อจัดวางดาร์วินให้ต่างจากเดียโก้โชต้าแล้ว เพื่อนร่วมทีมของพวกเขาก็ปรับตัวเข้ากับผู้เล่นได้เช่นกัน ใช่แล้วเขายิงประตูไม่ได้ในเกมล่าสุดเพราะมันล้ำหน้า เมื่อเราให้โอกาสเขาเขาก็ยิงประตูได้ แต่เราไม่สามารถให้เขาได้ลงเล่นบ่อยมากนักในตอนนี้ กับการเดินทางไปเยือนพาเลซพาเลซได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งแค่ไหน ในเมื่อต้องเจอกับทีมใหญ่ๆอย่างยูไนเต็ดและเชลซี และมันจะเป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับเราในการเผชิญหน้ากับทีมที่มีเวลาเตรียมตัวทั้งสัปดาห์ แต่เรามีเพียงแค่ไม่กี่เซสชั่น แต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการอยู่กับสโมสรชั้นนำ สัปดาห์ที่แล้วผมแสดงให้พวกเขาเห็นว่า สิบ จาก สิบแปด เกมเยือนที่เราไม่ชนะฤดูกาลที่แล้วเรามีชัยเหนือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและฟอเรสต์ในช่วงท้ายเกม นั่นแสดงให้เห็นว่าเราเล่นนอกบ้านในลีกนี้ยากแค่ไหน มันไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับเราเลยจริงๆ ขอบคุณโค้ชอาร์เนอร์ ไรอันกราเฟนแบกแฮปปี้บทบาทมิดฟิลด์เบอร์หก ไรอันกราเฟนแบกกองกลางชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลยอมรับตนประทับใจผลงานของตัวเองมากๆ หลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตกุนซือเพื่อนร่วมชาติตัดสินใจจับให้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับในฤดูกาลนี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีสร้างผลงานดีมีคุณภาพในยุคของโค้ชอาร์เนอร์ในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขหกและฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาทำให้แฟนบอลหงแดงโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายน เหนือหลุยส์ ดิอาซและอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ได้อันดับสองและสามตามลำดับกราเฟนแบกยอมรับว่าสล็อตพยายามพูดคุยกับตนให้มั่นใจในการเล่นตำแหน่งใหม่และผลงานในสนามแสดงออกมาให้เห็นแล้วมันเป็นเรื่องปกติตอนที่ผมคุยกับโค้ชครั้งแรกเขาบอกผมว่าฉันอยากเห็นนายเล่นตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขแปดเหมือนซีซั่นที่แล้วแต่ฉันอยากลองให้นายทำหน้าที่ผู้เล่นหมายเลขหกด้วย ดังนั้นผมก็ตอบว่าได้ครับ เออเราสามารถทำแบบนั้นได้ เขาตอบว่าแน่นอนเราสามารถทำได้ และหลังจากนั้นก็อย่างที่ทุกคนเห็น บอกตามตรงในฐานะที่คุณเล่นตำแหน่งผู้เล่นเบอร์แปด คุณต้องเน้นเกมบุกเยอะมาก และไม่ค่อยได้เล่นเกมรับ แต่เกมรับเป็นส่วนหนึ่งของผม ซึ่งผมทำได้ดีจริงๆ ดังนั้นผมประทับใจผลงานของตัวเองพอสมควร สมัยที่เล่นให้อาแจ็คในทีมเยาวชน ผมไม่ชอบเล่นเกมรับ ผมไม่ชอบเลย แต่ตอนนี้เมื่อคุณแย่งบอลจากผู้เล่นคนอื่น มันแบบว่า yes ฉันทำได้ ผมอยากทำให้มันได้อีกในเกมต่อๆไป ผมมีความสุขมาก ตอนนี้อาร์เนอร์ สล็อตมองผมในฐานะนักเตะเบอร์หก มันเป็นเรื่องดีจริงๆ เราต้องรอดูกันต่อไป หวังว่าเป้าหมายของผมก็คือการเล่นคงเส้นคงวาทุกเกม แข้งดัชระบุ อาร์เนอร์ สล็อตบอสใหญ่หงแดงลิเวอร์พูลยืนกรานว่าไม่มีปัญหากับการที่ทีมของพวกเขาถูกจัดให้เล่นตอนเที่ยงวัน และคิดว่าตนเองคงเป็นผู้จัดการทีมที่โง่ ถ้าบ่นในเรื่องนี้ เนื่องจากปกติทีมก็ลงซ้อมช่วงเวลาดังกล่าวเป็นประจำอยู่แล้ว ทัพหงแดงมีคิวลงเล่นพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ไปเยือนคริสตัลพาเลซในวันเสาร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเวลาคิกออฟที่เจอร์เกนคล็อปเคยออกมาบ่นเป็นประจำ เนื่องจากมันทำให้ทีมของเขามีเวลาพักไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังเกมกลางสัปดาห์ อย่างไรก็ตามสล็อตกุนซือคนใหม่ของทีมหงแดงมีความคิดที่แตกต่างกัน หลังออกมายืนกรานว่าตนเองไม่มีปัญหาเรื่องลงเตะเร็วเพราะทีมคุ้นชินอยู่แล้วจากการซ้อม ผมคิดว่าเอเลวิซี่ลีกที่ผมจากมาพวกเขาตระหนักและพยายามช่วยทีมที่เล่นบอลยุโรปสล็อตกล่าว แต่ต้องให้ความยุติธรรมกับ เอฟ เอ อังกฤษด้วย เนื่องจากที่นี่มีโปรแกรมแน่น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากในการจัดโปรแกรม มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดมีอะไรที่ต้องทำเยอะมากกับสถานีโทรทัศน์ มันรู้สึกเหมือนผมต้องให้สัมภาษณ์ทุกวัน ผมคิดว่าพวกเขามีสิทธิ์เลือกทีมเล่นในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกลิเวอร์พูล ผู้คนพูดถึงลงเล่นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แต่เราพูดเกี่ยวกับความยากในการเล่นเป็นทีมเยือน ถ้าเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในการเล่น ผมก็คงเป็นผู้จัดการทีมที่โง่มาก เพราะเราซ้อมทุกวันตอนเที่ยงวัน ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่าอาร์เนอร์กับความยอดเยี่ยมของไรอันกราเฟนแบร์กในเวลานี้ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเขาแล้วที่จะรักษามาตรฐานเอาไว้ได้นานแค่ไหน และนั่นเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาจริงๆ เพราะเขาต้องเล่นทุกๆสามวันเช่นเดียวกับคนอื่นๆที่เป็นตัวหลักในขณะนี้ จริงๆแล้วเขาเล่นเกม เก้าสิบ นาทีในฤดูกาลนี้มากกว่า สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา มันน่าสนใจที่จะดูว่าเขารับมือกับสิ่งนั้นได้อย่างไรการมีเขากับไม่มีเขาในสนามแน่นอนมันแตกต่างกันอย่างมาก และเราก็ต้องการให้เขามีส่วนร่วมกับเรามากที่สุดเช่นกัน อาร์เนอร์มองดูจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่แวะมาเยี่ยมเพื่อนๆที่แอคซ่าในวันนี้ เฮนเดอร์สันในวัย สามสิบสี่ ปีตอนนี้เล่นให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยสัญญา สอง ปีครึ่ง เจ้าตัวย้ายมาจากอัลเอติฟากฟรีเอเย่นในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่เขาขอยกเลิกสัญญาและได้รับการยินยอมทั้งสองฝ่าย กัปตันเฮนโดกำลังเล่นในบทบาทเบอร์ หก อยู่ที่อาแจ็กซ์ในฐานะสำรองของทีม ว่าแต่ว่าสนใจจะย้ายกลับมาช่วยงานเป็นแบ็กอัพให้กับไรอันกราเฟนแบกสักฤดูกาลหนึ่งไหมล่ะครับ แก่ไปลิเวอร์พูลเล็งโละวาตารุเอ็นโดพ้นทีมลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่ขายวาตารุเอ็นโดกองกลางตัวรับชาวญี่ปุ่นในช่วงตลาดนักเตะรอบ สอง เดือนมกราคม ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อแวดวงฟุตบอลชื่อดังเมื่อวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา เชื่อกันว่าหงแดงยังคงมีแผนการที่จะเซ็นกลางรับคนใหม่ ถึงแม้ไรอันกราเฟนแบกมิดฟิลด์ชาวดัตช์กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องก็ตาม ฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต้องการให้สโมสรขายเอ็นโดทิ้ง เพื่อระดมทุนไปหาซื้อผู้เล่นตำแหน่งเดียวกับดาวเตะเลือดซามูไรวัย สามสิบเอ็ด ปีที่มีอายุน้อยกว่าสำหรับฤดูกาลนี้เอ็นโดซึ่งย้ายจากฟาวเอฟเบสตุตการเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ได้ลงเล่นรวมทุกรายการแค่ สาม นัดเท่านั้น และมีแค่นัดเดียวที่ลงตัวจริงซึ่งเป็นเกมคาราบาวคัพรอบ สาม ที่หงแดงเปิดบ้านยำเวสต์แฮมยูไนเต็ด ห้าต่อหนึ่ง ช่วงปลายเดือนก่อน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะ